การให้เกียรติและการให้โอกาส และการดึงศักยภาพของแต่ละบุคคลมาให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องที่น่าพึงกระทำและสังคมโลกกำลังให้ความสนใจ และกำลังมองหาโอกาสในการที่ทำให้คนเหล่านั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนี้ค่ะ
จริงๆแล้วการหางานของของคนพิการเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าเอ่อมันจะมีกำแพงบางอย่างที่ถ้าตำแหน่งนั้นไม่ใช่สำหรับคนพิการเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับอยู่ดี ชื่อไบร์ทนะครับ วิรุธอภัยวงศ์ครับ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาสังกัดส่วนกิจการนิสิตครับ เรื่องของการดูแลนิสิตพิการครับ ในการที่จะช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของนิสิตพิการให้สามารถเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่ติดขัดในด้านการเรียนการศึกษาครับ พิการทางด้านการเห็นนะครับ ก็สายตาเลือนลาง ข้างขวาเนี่ยมองไม่ค่อยจะเห็นละ มองเห็นแบบเป็นเป็นมือไหวๆอย่างเงี้ยครับ แต่ข้างซ้ายเนี่ยยังพอเห็นว่าเออเป็นเป็นเป็นคนนะ เป็นเก้าอี้ เป็นเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าไม่ชัด มันก็เกิดมาจากเนื้องอกในสมองครับ ทับเส้นประสาทตา ตั้งแต่อายุสิบขวบได้ครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ปห้า เหมือนเราปวดหัวนะครับ ก็คิดว่าปวดหัวจากจากการเรียนหนัก จนกระทั่งอาการมันเริ่มหนักเข้าหนักเข้าอย่างเงี้ยครับ เอ่อมันเริ่มมีอาการอาเจียน เดินเซ ก็คือพยายามจะเดินตรงเนี่ย แต่เราเดินเซโดยที่ไม่รู้ตัว รับมือกับมันครับ ก็พยายามทำความเข้าใจ แล้วก็บอกกับว่าครอบครัวผมอยู่กับกับคุณป้าเนาะ ก็ก็เหมือนแบบเป็นคุณแม่บุญธรรม เพราะว่าจริงๆไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆ คุณป้าพยายามให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามพยายามรับมือกับความความเจ็บปวด แล้วก็ปรับตัวปรับพยายามปรับตัว เหมือนกับว่าเราก็ใกล้ที่จะถึงฝั่งที่เราจะจบปริญญาจริงๆแล้ว ก็ก็เตรียมตัวที่จะ หางานทำนะครับ ณ ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเรา ได้ทำงานเพื่อ ทั้งทั้งช่วยเหลือน้องๆที่เป็นรุ่นน้องๆของเรา น้องๆคนพิการนะครับ ก็ส่วนหนึ่งมีความ มีความตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าเราอยากจะช่วยให้เขาสามารถทั้งเรียนทั้งประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ดีใจมากๆที่จะได้ขับเคลื่อนตรงนี้ต่อไปนะครับ การเป็นคนพิการจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้ไร้ความสามารถจริงๆ มันยังมี เทคโนโลยี มันยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกหลายอย่างที่มันมันเหมาะสมกับคนพิการแล้วก็ความพิการนั้นๆด้วย ความพิการของตัวผมเองเนี่ยมันแทบจะหลอมรวมกลมกลืนไปกับกับคนทั่วๆไป ทุกคนแทบจะลืมไปแล้วว่าเออเราเป็นคนพิการนะ เรามองไม่เห็น
สำหรับไบร์ทนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยน้องไบร์ทก็ด้วยความที่น้องมีความพิการนะคะก็จะบกพร่องทางการเห็นนะคะแต่ว่าในเรื่องของการทำงานทุกรูปแบบเนี่ยเขาสามารถปรับตัวแล้วก็ทำงานได้อย่างดีค่ะในเรื่องของงานเอกสารอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือนะคะในเรื่องของโปรแกรมต่างๆที่ใช้สำหรับผู้พิการทางการเห็นเนี่ยซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับน้องเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็ในเรื่องของความมีน้ำใจหรือว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยน้องจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วก็ช่วยเหลืองานคนในกองได้อย่างดีค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าการทำบัตรคนพิการมันมันคือการตีตาให้ตัวเองว่าเราเป็นคนพิการจริงๆ มีสิทธิ์คนพิการหลายอย่างที่ที่จริงๆแล้วมันมันดีมากๆเลย สำหรับตัวผมเองเนี่ย ในเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายสูงมาก แล้วก็บัตรคนพิการตรงนี้ก็ช่วยเราในเรื่องของค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมาก เรื่องของสิทธิ์รักษาพยาบาลได้ทุกที่ในโรงพยาบาลของรัฐ สิทธิ์บัตรคนพิการก็สามารถช่วยเราในเรื่องค่าใช้จ่าย สำหรับการศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับอุดมศึกษาก็คือจบปริญญาตรีอันนี้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย แล้วก็ในเรื่องของเบี้ยความพิการ แล้วก็ การร้องขออุปกรณ์ต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้เช่นแว่นขยายตรงนี้สามารถใช้บัตรคนพิการเพื่อไปขอแลกฟรีได้ อันนี้ก็เป็นส่วนในสิทธิประโยชน์ต่างๆครับ
สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ